วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการ ตั้งค่านะครับให้โปรแกรม TeamSpeak 3 เนี่ย วิ่งเข้าห้องอัตโนมัตินะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการเปิดลิงก์นะครับ ท่านสามารถ ตั้งค่าไปตามผมได้เลยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำจริงๆแล้ว ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาทำใหม่นะครับ ให้มัน ได้ภาพและเสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็ทำไว้แล้วแหละนะครับสำหรับท่านใดที่เคยดูก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีเทคนิคแล้วก็มีเคล็ดลับและก็ข้อแนะนำ เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับท่านใดที่จะเปิดลิงก์นะครับ โดยที่เปิดแอป Ts3 เนี่ยนะครับ ก็คือติดตั้ง Ts3 ของเราเนี่ยมันเรียบร้อยนะครับ สำหรับคอมพิวเตอร์ที่จะนำมาเปิดเนี่ย นะครับ ก็คือแนะนำให้ใช้คอมเปิดลิงก์โดยเฉพาะไปโดยตรง นะครับสำหรับใครที่มีคอมเก่าๆนะครับ ก็คือ เอามาเปิด Ts3 อย่างเดียวเลยมันจะดีนะครับ นั่นแหละถ้ามีนะครับ ก็คือสละเป็นเครื่องนี้เป็นเปิด Ts3 อย่างเดียว เปิดลิงก์อย่างเดียวไม่ต้องไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องพิมพ์งาน ไม่ต้องดูหนัง ไม่ต้องฟังเพลงว่างั้นเถอะ ก็คือเปิด Ts3 ไปเลยอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะ ได้ไม่มีปัญหานะครับ เวลาเราลิงก์บางทีเราทำงานอย่างอื่นไปด้วยเนี่ย มันอาจจะทำให้ ติดขัดในการลิงก์ได้นั่นเองนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยก็จะเปิด Ts3 เลยนะครับใน mini PC นะครับที่ใช้อยู่ นะครับสำหรับถ้าท่านใดนะครับที่มีคอมพิวเตอร์เปิด Ts3 ให้โดยตรงเนี่ย แล้วถามว่า Windows อะไรมันเหมาะสมในการเปิดลิงก์ ผมมองว่า Windows 7 นะครับ Windows 7 นะครับ เหมาะสำหรับเปิดลิงก์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zello หรือ Ts3 ก็ตาม ค่อนข้างที่จะเหมาะสมเลยนะครับ เขาใช้ทรัพยากรเครื่องน้อยแล้วก็ มันเล่นง่ายนะครับ ถ้าเราใช้ Windows ใหม่ๆ Windows 10 นู่นนี่เขาจะอืดนะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าๆนี่เอา Windows 10 ไปติดตั้งเนี่ย มันจะอืด มันจะช้านะครับ นะแล้วก็ มัน อาจจะติดขัดเรื่องการตั้งค่า รหัสเข้าหน้าจอนะครับรหัสตอนบูตเครื่องด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็น Windows 7 เนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยก็คือเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะบูตเข้าหน้าเดสก์ท็อปได้เลยใช่ไหมนะครับ แต่ถ้าเป็น Windows 10 นะครับ บางท่านอาจจะจำเป็นจะต้องมากรอกรหัสผ่านเพื่อที่จะเข้า หน้าเมนูคอมพิวเตอร์ได้นั่นเอง นะครับ ท่านจะต้องไปหาวิธีปิดนะสำหรับคอมพิวเตอร์ ท่านใดที่เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย จะต้องใส่รหัสผ่านก่อน จึงจะเข้าใช้งานคอมได้เนี่ย อันนี้ท่านจะต้องไปแก้ไขตรงนี้ก่อน ไปแก้ไขยังไงผมไม่ทราบนะ Windows 10 ไม่ทราบ ส่วน Windows 7 ก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะเข้าคอมได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการไม่ให้ใส่รหัสผ่านเนี่ย ในตอนเปิดเครื่องเนี่ย ก็ไปหาใน YouTube นะครับ ลองไปหาดูว่าจะปิดตรงนี้ยังไง ก็คือว่าแบบว่า เปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย วิ่งเข้าหน้าจอเดสก์ท็อปได้เลย หน้าจอเดสก์ท็อปก็คือหน้าจอแบบนี้เนี่ยคือเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเนี่ยมันวิ่งเข้าหน้านี้ได้เลยเนี่ยโอเค สามารถทำให้เปิด โปรแกรม Ts3 ได้อัตโนมัติได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนเปิดขึ้นมาแล้วต้องมาใส่รหัสผ่านตรงเนี้ย รหัสผ่านก่อนที่จะมาสู่หน้านี้เนี่ย คือท่านต้องไปทำตรงนั้นก่อนว่า เปิดขึ้นมาแล้วมันต้องใส่รหัสผ่าน นะซึ่ง Windows 10 นะส่วนใหญ่มันจะต้องเปิดขึ้นมาแล้วจะต้องพิมพ์รหัสผ่านก่อน หรือไม่ก็สแกนลายนิ้วมือเจ้าของเครื่องก่อน นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น Windows 7 ไงผมจึงบอกว่ามันจะง่ายนั่นเองก็คือเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งมาอยู่หน้านี้ได้เลยนั่นเองนะครับ แล้วมันจะง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าท่าน เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วท่านใช้ Windows 10 เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วต้องมากรอกรหัสผ่านเนี่ย มันก็ไม่สะดวก เพราะว่าเวลาท่านไปใช้นอกสถานที่อ่ะท่านก็ต้องพก หน้าจอไปพกแป้นพิมพ์ไปเพื่อจะไปพิมพ์รหัสผ่านมันไม่สะดวกไงนะครับแต่ถ้าเป็น Windows 7 เนี่ย ท่านไม่ต้องเอาหน้าจอเอาเมาส์ไปเลยนะครับ ท่านเอาไปแต่เครื่องมันนะครับ ก็คือกดเปิดเครื่องขึ้นมามันบูตเข้ามาได้เลยนะครับ มันจะง่ายนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ไปแก้ไขตรงนั้นได้ แล้วก็ เราก็จะไปตั้งค่า Ts3 ต่อกันอันนี้ผมแนะนำได้นะครับ แนะนำแล้วในส่วนของระบบปฏิบัติการ แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะนำมาเปิด ลิงก์เนี่ยนะครับ ถ้าเราสละเครื่องให้เปิดลิงก์อย่างเดียวได้เลยเนี่ยก็จะยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ต้องไปทำงานอย่างอื่นนะครับ มันก็จะ เสถียรนั่นเองนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ เข้าสู่หน้าจอได้แล้วนะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะให้เปิดโปรแกรม Ts3 ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ เราจะไปตั้งค่าอยู่ 2 ส่วนนะครับของโปรแกรม Ts3 นะครับ อันดับแรกนะครับก็เข้าไปที่ Tool นะครับ ซึ่ง ตัวโปรแกรมของผมที่ใช้อยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเวอร์ชันก่อนนะครับ แบบนะครับ ตรงนี้ เนี่ย เวอร์ชันที่ผมใช้สาธิตให้ดูอยู่ตอนนี้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ น่าจะล่าสุดอยู่นะตอนนี้ 3.6.2 นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้เวอร์ชันที่ต่างจากนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้งานได้เหมือนกันแต่ว่าเมนูการตั้งค่าอาจจะแตกต่างกันไปให้ดู ที่หัวข้อเอาแล้วกันนะครับ มันจะเขียนคล้ายๆกันบางทีมันอาจจะไปซ่อนอยู่ ตรงหน้าต่างโน้นหน้าต่างนี้ก็ลองไปหาดูเอาแต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราเริ่มสู่การตั้งค่ากันครับ โดยเข้าไปคลิกที่ตรง Tool นะครับ คลิกตรง Tool เนี่ยแล้วเรามาเลือกที่ Option นะครับ โอเค พอเข้ามาที่ Option แล้วเนี่ยนะครับ ให้เราไปที่หน้าคำว่า Application นะครับ ก็คือแท็บบนสุดนะครับ แท็บบนสุดนะครับเนี่ยพอเราเลือกมาตรงนี้แล้วเนี่ย ให้เรามองหาครับ เนี่ยครับ เห็นไหม หัวข้อ Misc นะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า Start TeamSpeak Automatic with Windows นะครับ ก็คือหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าให้เริ่ม TeamSpeak อัตโนมัติ พร้อมกับ Windows หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย โปรแกรม Ts3 ของเราเนี่ยเขาก็จะเปิดขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ ให้เราติ๊กนะครับ เพื่อที่เราจะให้มันเปิดขึ้นมาเองมันอัตโนมัตินะครับ แต่ขั้นตอนนี้เนี่ยโปรแกรม Ts3 ก็เปิดมาได้ก็จริงครับ แต่ว่าเขาจะยังไม่เข้าห้องนะ เขาจะยังไม่เข้าห้องให้นะครับ เขาจะเปิดขึ้นมาให้เฉยๆหมายความว่ามันเปิดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันเปิดขึ้นมาแล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้หน้าเปล่าๆครับ แต่ยังไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์นะ จะยังไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราต้องไปตั้งค่าอีกนะครับ เขาจะมาอยู่หน้านี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราไปที่ bookmark ครับ เพื่อที่จะให้มันเข้าห้องอัตโนมัตินะครับ ทวนกันอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้เราไปตั้งให้เขาเปิดอัตโนมัติ พร้อมกับ Windows ใช่ไหมตอนนี้คือโปรแกรมเนี่ย Ts3 เนี่ยจะสามารถเปิดอัตโนมัติได้แล้ว แต่เปิดแล้วเนี่ยจะมาอยู่หน้านี้ แต่ยังเข้าห้องไม่ได้ เราต้องไปตั้งค่าขั้นตอนที่ 2 ต่อนะครับ ไปกันครับ ไปที่ Bookmark นะครับBookmark เนี่ย แล้วก็เราก็จะเห็นไอ้เซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ที่เราพิมพ์เอาไว้ใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับให้เราไปที่ manage นะครับ bookmark นะครับเมื่อเรามาตรงนี้เนี่ยเราก็จะเจอชื่อเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ที่เราจะให้มันเชื่อมต่ออัตโนมัตินั่นเองนะครับ ให้เราไปเลือกครับ อย่างสมมติว่าผมเนี่ยจะใช้งานคำว่าเฉพาะกิจเนี่ย ก็คือมันเป็นห้องเฉพาะกิจของผมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราพิมพ์ไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ ทุกอย่างไม่ต้องไปแก้ไขนะตรงที่เราพิมพ์ไว้เนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับนะแล้วก็คลิกติ๊กตรงนี้ครับเนี่ยคือเรียกว่า connect on startup นะครับ คือเดิมๆเนี่ยถ้าเราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะตรงนี้มันจะยังไม่ได้ติ๊กนะเออมันจะว่างๆอยู่ connect on startup หมายความว่าอย่างไร connect on startup นะครับ หมายความว่าเขาจะ connect เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ที่เราเลือกเนี่ย เขาจะ connect เซิร์ฟเวอร์ที่เราเลือกอัตโนมัติเมื่อโปรแกรมถูกเปิดขึ้นมา เมื่อโปรแกรม Ts3 ถูกเปิดขึ้นมา เขาจะ connect ให้นั่นเองนะครับ เมื่อกี้เราตั้งให้โปรแกรม Ts3 มันเปิดขึ้นมาอัตโนมัติแล้วใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่2นั่นก็คือ เมื่อโปรแกรมถูกเปิดแล้วเนี่ย เขาจะ connect ให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ แล้วก็ติ๊กเอาไว้นะครับสมมติว่าผมเลือกว่าเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจก็คือห้องผมนะครับ ชื่อห้องมันชื่อว่าห้องเฉพาะกิจนะครับเห็นไหมเนี่ย default channel แล้วก็ต้องใส่เข้าไป แล้วรหัสผ่านของห้องก็ใส่เข้าไปตามปกติของเรานะครับจากนั้นกด apply นะครับ กด apply แล้วก็กดโอเคนะครับปึ๊บเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกนะครับลองปิดโปรแกรมออกไป แล้วเรามา test ดูว่ามันจะเข้าห้องให้อัตโนมัติไหม ผมเปิด double click ครับ เดี๋ยวรอปุ๊บเนี่ยเขาเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เห็นไหมเขาจะวิ่งเข้าห้องเลย ตอนนี้ผมอยู่ห้องนี้แล้วเห็นไหมฮะเฉพาะกิจ อันนี้ห้องเฉพาะกิจของผมนะเนี่ยตอนนี้วิ่งเข้าห้องแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ เราไม่ต้องมาคลิกแล้วนะครับ ก็คือเขาเปิดแล้วเขาก็จะวิ่งเข้าห้องเลยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็ทดลองดูครับ ทดลองปิดโปรแกรมนะครับ ปิดโปรแกรมออกแล้วก็ ลองปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็ ลองเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วสังเกตดูว่าเขาจะ เข้าห้องอัตโนมัติได้ไหมนะครับ นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้า อินเทอร์เน็ตเราไม่พร้อมจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะลอง ปิดอินเทอร์เน็ตผมก่อนนะ ก็คือหลักการมันก็คือต้องมีอินเทอร์เน็ตพร้อมนะครับ ตอนที่เปิดเครื่องนะครับ สมมติว่าถ้าเรา บูตขึ้นมาแล้วเนี่ย มันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ก็จะค้างอยู่หน้านี้ นะครับเขาจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เพราะว่ามันมีอินเทอร์เน็ตนั่นเองดังนั้นเนี่ย เราก็จะต้องมีอินเทอร์เน็ตให้เขานะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์เราจะใช้เป็น Wi-Fi หรือต่อสายแลนก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ นะถ้าเราต่ออินเทอร์เน็ตไว้แล้วเนี่ย ถ้าอินเทอร์เน็ตพร้อมเนี่ย คอมพิวเตอร์เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสามารถบูตเข้าได้โดยสมบูรณ์นะครับเห็นไหม ง่ายๆ ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่ม ไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยคือ ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่ม อะไรใดทั้งสิ้น นะฮะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะวิ่งเข้าห้องอัตโนมัติได้เห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองไปทำดูกันนะครับสำหรับคนที่เปิดลิงก์นะครับ เมื่อมันทำงานได้อัตโนมัติแบบนี้เลยก็สบายใจแล้วทีนี้ สำหรับใครที่ใช้เป็นคอมพิวเตอร์ก็ถอดหน้าจอออกได้เลยนะครับ ถอดเมาส์ถอดอะไรออกนะครับ เวลาเราจะไป ใช้งานนอกพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ สามารถที่จะกดแล้วเปิดวิ่งเข้าห้องได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอาหน้าจอไป นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีเมาส์หรือว่าเราจะใช้ที่บ้านเราเองก็ตามแต่นะครับ เราไม่ต้องมีคอมไม่ต้องมีเมาส์อีกต่อไปนะครับ แล้วกดปุ๊บเข้าวิ่งเข้าห้องเลยนะครับ นะเว้นแต่ว่าเปิดขึ้นมาแล้ว ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้นี่ Wi-Fi หลุดหรือว่าสายแลนหลวมอะไรเงี้ย ทำให้ไม่สามารถรับอินเทอร์เน็ตได้เขาก็จะไปค้างอยู่หน้าที่เราทำให้ดูเมื่อกี้ นะครับ ก็ไปลองดูกันนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ สำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องไหนที่เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วต้องกรอกรหัสผ่านก่อนเข้าสู่หน้าจอเนี่ย นะครับ ท่านจะต้องไปแก้ตรงนั้นก่อนนะว่า คือเปิดบูตขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ย สามารถที่จะเข้ามาสู่หน้าหลักได้เลยเนี่ยแต่ต้องทำให้มันเป็นแบบนี้ได้ก่อนนะ เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์มาปุ๊บเข้าสู่หน้าหลักได้ก่อน นะฮะ มันถึงจะสะดวกนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าท่านเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วท่านต้องมากรอกรหัสผ่านหน้าจอก่อน จึงจะเข้าสู่หน้าหลักได้เนี่ยมันไม่สะดวกนั่นเองนะครับเวลาเราออกไปข้างนอกเราไม่ได้ เอาแป้นพิมพ์ไปเราจะกรอกรหัสยังไงนะครับ ต้องไปแก้ตรงนั้นก่อนนะ แต่ถ้าเป็น Windows 7 อย่างที่ผมบอก ทำได้เลยครับ นะ ทำได้เลยก็คือ โดยพื้นฐานแล้วเขาจะเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็ จะเข้าสู่หน้าหลักได้เลยแบบนี้ได้เลยนะครับ อย่าง mini PC ของผมที่เปิดลิงก์ทุกวันนี้ก็ เป็น Windows 7 เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ ก็ลองไปเล่นลองใช้กันดูครับ ก็ประมาณนี้ครับ จบคลิปครับ